ย่างเข้าไปในคำชะโนดผู้เฒ่าเพิ่นเลยซี้ว่านั่นเด้นั่นเด้ว่าซั่นเราเลยบอกว่านั่นเด้นั่นเด้น่ะไผเพิ่นเลยอันเพิ่นซี้มาใส่หลานน่ะนั่นเด้นั่นเด้แม่นไผเพิ่นเลยบอกว่าก้าพารวยหันเด้ว่าซั่น
อืม
มาบูชาย่าไปอยู่นำแน่ว่าซั่น หลานได้บอกว่าค่าครูเท่าใดเพิ่นได้ว่า ค่าครูบ่ได้ยากดอกเพิ่นว่า
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมมีแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ของแอดใหม่มาฝากนะครับ ล่าสุด แอดใหม่ฝันคักแล้วนะครับ ฝันจนว่าชวนแอดกามาเฮ็ดคลิปคักฝันเนี่ยฝันเห็นฮอดผี ผีมาเฝ้าฮอดหน้าประตูนะครับผมมาลุ้นมารับชมนำกันล่าสุดนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้มา3โตได้ครับผม FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์ใครแชร์ขอให้ดวงสมพงษ์กันกับแอดใหม่ขอให้มีโชคกับแอดใหม่นะครับขอให้ถูกกับแอดใหม่นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีแอดใหม่นะครับ
สวัสดีจ้า
ได้ยินว่าฝัน คือว่าฝันเห็นผีเห็นสางคักแน่แท้
จ้าฝันเห็นผี สองคนเลยเด้
อืม
รวดเดียวเลยเห็นผีสองคนนั่น
อ่ะ
เราไปตลาดมันบ่เอาเรื่องหัวฝันเลยเนาะ
อืม อ๋อเขาฝันเลยล่ะ
เราไปตลาด ไปสั่งพวกอาหารทะเลไว้สั่งไว้ก่อนเจ้าของสิไปหยังก็เฮินข้ามทางเจ้าของสิข้ามทางบัดนี้ก็เลยสั่งไว้ค่อยเอาอัน อิหยังก็
อาหารทะเล
อาหารทะเลเนเดอร์140 บาท
อืม
เพิ่นก็เออโอเคตกลงเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ทีนี้เราได้ย่างไป ย่างไปได้เราได้ไปเห็นรถกู้ชีพ รถกู้ชีพมันมีผีสองตัวผีผู้หญิงกับผีผู้ชายผีผู้ชายยังเด็กน้อยอยู่
อืม
แต่ว่าผีผู้เฒ่าอันผู้หญิงนั่นเฒ่าแล้ว ยืนนั่งอยู่สิล่ะ
อืม
มึงคอยไหม
อืม
ยืนมึงสิล่ะ วันนี้ลาเลยไปเข้าห้องน้ำ ผีผู้ชายก็เลยย่างไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำล่ะแม่
อืม
แล้วนั่นหนึ่งสองสามแลนตุยดิวเลย แลนนี้น่ะ
อืม
มาที่เดี๋ยวเลยกลับไปเอามาล่า
อืม
โอ้ปแม่นมาล่าว่าพิษเอาอีหยังก็เอาอาหารทะเล
อืม
กลับไปเอาอาหารทะเลที่สั่งไว้บัดที่นี่เพิ่นเลยบอกว่า มันเบิดแล้ว เลยเถียงเอามันเบิดจังไดข่อยสั่งก่อนข่อยสิไปเข้าห้องน้ำอีกเขาว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ข่อยสั่งไว้ตั้ง140 บาท โอ้โอ้ข่อยลืมเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยไปเอามาให้เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เสียบใหม่ๆเลยเอามาให้นะ
อืม
มันเป็นไม้เนาะ สั่งอาหารทะเลแต่ว่าเขาเจ้าเสียบเป็นไม้เป็นไม้ไว้เจ้าของอะสั่งไว้140 บาท
มันเป็นคล้ายๆหมาล่าทะเลจั่งซี้บ่เสียเป็นไม้จั่งซี้บ่
จ้าเป็นไม้จั่งซั้นล่ะ
อืม
นั่นล่ะหลังจากนั้นมันบ่
อาหารทะเลเสียบไม้
จ้าอาหารทะเลเสียบไม้
อืมประมาณนี้แหละ
ผู้หญิงขาย
ผู้หญิงขายให้
จ้า บัดนี้นี่เพิ่นเอามาให้แล้วแม่นบ่เจ้าของก็ได้ย่างไป ย่างไปเป็นคือจังคำชะโนดนี่ล่ะ ย่างเข้าไปข้างในเห็นบ่ซุมเขาเจ้าสิขาย ของบูชาของอีหยังแหม
อืม
ผู้เฒ่าผู้ชายใส่ชุดขาว บอกให้ลาไปเอาย่า โอ้นี่ตะนี่ผู้นี้ว่าซั่นเพิ่นสิ
อืม
ผู้นี้บ่ฮู้จักดอกผู้นี้คือไผ
อืม
เพิ่นว่าโอ้นี่เด้ผู้นี้เด้ว่าซั่น
อืม
กันยังผู้นี้เป็นหยังจ้าเนี่ยเพิ่นเลยว่ากล้าพารวยบ่ ได้ว่าแม่นอยู่จ้าว่าซั่น มาบูชามันย่าไปอยู่นำแน่ว่าซั่น มาบูชาย่าไปอยู่นำแน่ก็ได้ว่า
อืม
หล่าคือบ่มีเงินล่ะปู่อั่นหล่าคือบ่มีเงินล่ะระวาจั่งซี้
อืม
ราคาบูชาน่ะมันเท่าใด เพิ่นเลยบ่บอกเพิ่นเลยบอกว่า เรื่องบูชานั่นบ่ได้ยากดอกว่าซั่น
อืม
เว้าซ้ำนี่แหมคือเว้าง่ายแท้
เรื่องบูชามันบ่ได้ยากดอกว่าติ
เรื่องบูชาบ่ได้ยากดอกแต่ว่าเป็นอันหินเก่าหินโบราณคล้ายๆคือหินโบราณเด้มันจะเป็นรูปกลมๆจะ หญ้าหรืออีหยังหญ้าเพิ่นบอกว่าเอาหญ้าไปอยู่นั่นนำแน่ว่าซี้
ย่านี่คือเป็นพญานาคหรือว่าเป็นจั่งใด มันเป็น จั่งใดรูปทรงเพิ่นน่ะ
รูปทรงคือหิน
คือหิน
จ้า แล้วก็มีอีหยังบุอยู่ตรงท้อง กลมๆแม่นเป็นหินเบิดทุกอย่าง
เป็นหินเลยแม่นบ่ อืม
เป็นรูปร่างหิน
บ่ได้เป็นรูปร่างบ่เป็นรูปคนรูป พญานาครูปหยังเลยติ
มันก็เป็นอยู่แต่มันบ่ชัดเพราะว่า
เป็นหินบ่
จำได้แค่ว่าเพิ่นบอกว่าไปเอาหญ้ามาอยู่นำแน่
อืม
บูชาหญ้ามาอยู่นำแน่เพิ่นว่าจั่งซี้แต่เลี้ยวเข้าไปนั้นมันเป็นหิน
อืม อืม
มันเป็นรูปหิน
ก็ที่ว่าเป็นรูปหินก็สิมี นางอิหยังนี่ล่ะนางที่ว่าเพิ่นเป็นหินโบราณ อะล่ะเพิ่นเป็นหินโบราณเป็นรูปปั้นหินโบราณ
นั่นล่ะ
บ่รู้ว่าย่าองค์ใดล่ะเพราะว่าเคยเว้ากับปู่อยู่คันปู่อยากได้ปู่ก็ให้โชคลูกหลานให้ได้สามโตให้ได้รางวัลที่หนึ่ง ให้ได้โชคใหญ่ๆเด้อปู่ก็เลยว่าจั่งซี้สิเอาย่ามาให้ครบก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ เคยเว้านำเพิ่นอยู่ นั่นล่ะ
บ่เฒ่าเด้ผู้ชายใส่สูทขาวมา
อืม
สิล่ะเอ้าผู้นี้ตัวนี้ว่าซั่นผู้นี้ล่ะผู้ใดล่ะแล้วล่ะเลยวาจั่งซี้เห็นบ่
อืม จ้ะ
อันในความฝันเราก็บอกจั่งซี้ล่ะผู้นี้ล่ะผู้ใดล่ะเลยวาจั่งซี้
อ่า
กล้าพารวยตัวนั้นว่าซั่นมาบูชาย่าไปอยู่นำแน่ว่าซั่น
อืม
ล่ะเลยว่าล่ะบ่มีเงินดอกล่ะเลยวาจั่งซี้ ล่ะบ่มีเงินดอกจ้าเลยวาจั่งซี้
เอาบ่แม่นอายุ
ค่าบูชามันเท่าใดล่ะเลยวาจั่งซี้ล่ะ
บ่แม่นสิออกอายุบ่หรือว่าจั่งใด
ล่ะบ่รู้
อืม เพราะว่าแม่เพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นก็ฝันเห็นอ้าย เฮ็ดโรงทานแจกคนอยู่หน้าบ้าน อายุกับ32แอดใหม่กับเท่าไหร่23
25
โอ้25โอ้ยแอดใหม่25แอดกา32เกิดวันที่25 25ออกแล้วยัง32แล้วแอดใหม่คิดว่าจังไดพอที แปลให้ดูพอนี้หรือว่าสิเอาไอ้ ซื้อปลาหมึกปลา ทะเลเห็นบ่
เชื่อแบบไรสัน เพราะว่าหนึ่งละเสียงละซื้อเลขอัน จับลอตเตอรี่มา หลักฝันเห็นแต่อีหยังเห็นผีชุดก่อนนี่ก็ฝันเห็นอีหยัง เห็นเกี่ยวกับมิลิน มันฝันเกี่ยวเลขอัน1010อีหยัง40แบงสันนะ
104 401
แม่น จ้า
อ๋อมันฝันเกี่ยวกับที่ว่าน้องมิลินดึงให้นะ
จ้า
แล้วก็แอดใหม่ก็เลยเสี่ยงทายไปจุดทั้ง หิ้งปูไข่
จ้า
อ๋อก็เลยมาฝันเกี่ยว
จ้า
104
แต่หลาว่าสิเอา104ล่ะก่อน3ตัว ปล่อยเลย
ปล่อยเลยมา
จ้า
104นะครับ
จ้า
เอา FC ท่านใดมักชอบกับพิจารณาได้อย่าลืม
แต่ ว่านี่เป็นเพียงความฝันเด้อจ้าออกบ่ออกก็อยากบอกให้บอกนี่เด้อจ้า
ออกบ่ออกก็ให้แอดไม่บอกนะเด้อ นะครับคือพ่อย่ำแอดไม่บอก7-8งวดติดๆกันนะครับผม แอดไม่นี่บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อจนว่า FC บางคนเอิ้นแม่แอดไม่ผุนแล้ว7งวดติด8งวดติดเนาะ สมัยช่วงขึ้นก็มีช่วงลงก็มีกันเนาะ
จ้า
แต่ช่วงนี้ปูไข่มาแห้งนะครับปูไข่มาแรงตัวเดียว โคโลรู้เรื่องกันเลยนะครับผม วันจันทร์นี้เพิ่นจะให้4ตัวเด้อวันจันทร์
โอ้
วันจันทร์จะให้4ตัว
ปูไข่บ่จ้าสิให้4ตัว
ปูไข่สิให้4ตัว เพราะว่าปูไข่อยากได้ห้องดิ ห้องส่วนตัวเพิ่นน่ะ ย่ำลูกย่ำแม่เพิ่นมาพี่น้องเพิ่นมาก็จิตูดเขาในกันสลองกันอยู่ใน ห้องเพิ่นเลย อันละ ยังว่าช่วงนี้เพิ่นอยากได้ของ ฟ้าวเอา อันละ หันเพิ่นอยากได้นั่นอยากได้นี่นะฟ้าวเอาโลดเลขเพิ่นแม่น
จ้า
หันเพิ่นอยากได้ หันเพิ่นบ่ได้อยากได้หยังนี่เฉยๆนี่
มันสิถึกตาแม่
โลด <laughs> เอา140เนาะ
104
104นะครับของกันใหม่คือ104ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวไปก่อนนะครับ
จ้า
ลองอธิษฐานถ้าปูอยากได้ยามาหรือว่ายาอยากมาอยู่นำ ให้ เลขปูไข่เขาก็ได้ตำเล่าปูไข่แตก4ตัว อธิษฐานเอาเลยเสียวมาให้ ก็ว่าไป อันละ ได้แท้
จ้า
บ่ซื้อก็ต้องได้ล่ะ ซื้อองค์ทอกำปั้นมากก็ค่อยมายัดองค์ใหญ่ก็ได้ ขอแต่ว่าถือ
จ้าเดี๋ยวจะลองอธิษฐานบ่
อธิษฐานเอาหาเทพเพิ่นมาบอกสองตัว
จ้า
เนาะเอาใครรอพิมพ์รอไว้เลยนะครับเนาะเอา
จ้า
นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณแอดใหม่นะครับสำหรับแนวทาง ความฝันนะครับโอ้มวนครับความฝันแอดใหม่ นะครับ สงสัยหรือว่าปูอยากได้ยา มีแต่ผู้บ่าวโสดทั้งนั้นเลยได้อยู่นี่
เพราะว่าละได้ละสั่ง เนื้ออันไปสั่งไออาหารทะเลเป็นใหม่นะ140 บาท
อ่ะ
แล้วย่างกลับเข้าไปจัก มึงเทื่อนึงคือคำสนุนเลยเด้อ
อ่ะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บอกเลยเด้ว่า นั่นเด้ผู้นั้นเด้ผู้นั้นน่ะผู้ใดล่ะกล้าพารวยนั่นเด้มาเอายาไปอยู่น้ำแน่เพิ่นว่าจั่งซี้มาบูชายาไปอยู่น้ำแน่เพิ่นว่า
อืม
นั่นล่ะ
เพิ่นสี่แอดใหม่
เพิ่นสิแอดใหม่
แต่ว่ากล้าแต่บอกว่าเป็นก้าพารวย
นี่ จ้า
23
นั่นล่ะ
25
น่ะเลยบอกว่าเราบ่มีเงินเพิ่นเลยว่า บ่แม่น ค่าบูชาเท่าไหร่ล่ะเพิ่นเลยว่าบ่ยากดอกว่าซั่น เพิ่นเว้าง่ายบ่
แปลว่าเพิ่นสิหามาให้ เพิ่นก็สิให้โชคลาภแนวทางเฮาเขามันก็สิได้เอง หั่นล่ะ สิมีแนวอะไรมีแต่คนฝันดีฝันว่าคนเต็มนี่ แอดการ์ที่เป็นคนแจก ยืนแจกเลยแม่อยู่ร้านค้า
จ้า
แอดการ์เป็นคนผัดคล้ายๆว่าผัดไทยหรือผัดหยังนี่ล่ะแจกคนคนเต็มต่อแถวเอา
อืม
คันถือเลขหลายเด้อเจ้าเพิ่นว่า นะงวดนี้ บ่ว่าสิถือตัวใด
ว่าแต่ถือคันแม่นเลขเขาเก้างวดอีหลีอะเตรียมตัวไว้โลด แอดกา
เลขเล่านี่ หนึ่งงวดละเพราะว่า เข้าสามหลุดหนึ่งเนาะ เข้าสามหลุดหนึ่งแล้วก็มาเข้าอีกหนึ่งนับหนึ่งใหม่ เก้างวดติด
อ๋อ
เก้างวดติดตำลาวเก้างวดติด
อ๋อ
รัฐบาลไทยเก้างวดติด แอดกากะสิโกนหัวปงหัวบวช7 มื้อ
<laughs>
ว้าวแล้ว เอาคอยได้คอยถือโมทนาบุญน้ำกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณแอดไมค์ครับผมสวัสดีครับผม
จ้าหวัดดีจ้า